กลับมาเกาะติดข่าวเด่นประเด็นดังครับ อนุทินไต่เส้นด้ายชายแดน เอ็ม โอ ยู ขอบคุณข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม ครับ เริ่มมีคำถามมากขึ้นสำหรับนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหลังจากทำหน้าที่ผู้นำบริหารราชการแผ่นดินมากกว่าสัปดาห์แล้วเนื่องจากหลายคนเริ่มเห็นพฤติกรรมและท่าทีที่ไม่เหมือนเดิมนั่นคือผิดไปจากก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเช่นกรณี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่เขามีท่าทีค่อนข้างชัดเจนว่าต้องการให้ยกเลิกแต่เมื่อได้เป็นนายกรัฐมนตรีเขากลับเสนอให้ลงประชามติอ้างว่าเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมทำให้เริ่มมีเสียงวิจารณ์ทันทีว่าเขากำลังผลักภาระให้กับประชาชนทั้งที่เรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องซับซ้อนเข้าใจยากซึ่งหากจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกก็สามารถใช้อำนาจของคณะรัฐมนตรีตัดสินใจได้และสามารถยกเลิกฝ่ายเดียวได้ไม่จำเป็นต้องหารือกับฝ่ายกัมพูชาหากเห็นว่าการมี เอ็ม โอ ยู มานานหลายสิบปีมาแล้วแต่ไม่มีประโยชน์มีแต่ถูกละเมิดมาตลอดสิ่งที่สามารถยืนยันได้อย่างดีว่าชาวบ้านไม่ค่อยมีความเข้าใจในเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม รวมทั้ง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ สะท้อนผ่านทางผลสำรวจของนิด้าโพลเกี่ยวกับความเข้าใจของประชาชนต่อ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก่อนการทำประชามติจากการสำรวจเมื่อถามความเข้าใจของประชาชนเกี่ยวกับเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม พบว่าตัวอย่างร้อยละ สี่สิบสี่จุดหนึ่งสอง ระบุว่าไม่เข้าใจเลยรองลงมาร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเก้าหก ระบุว่าไม่ค่อยเข้าใจร้อยละ ยี่สิบสามจุดหนึ่งสาม ระบุว่าค่อนข้างเข้าใจและร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า ระบุว่าเข้าใจมาก ด้านความเข้าใจของประชาชนเกี่ยวกับเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ พบว่าตัวอย่างร้อยละ สี่สิบห้าจุดเจ็ดสาม ระบุว่าไม่เข้าใจเลยรองลงมาร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเก้าหก ระบุว่าไม่ค่อยเข้าใจร้อยละ ยี่สิบสองจุดสี่สี่ ระบุว่าค่อนข้างเข้าใจและร้อยละ หกจุดแปดเจ็ด ระบุว่าเข้าใจมากแม้ว่าในผลสำรวจดังกล่าวชาวบ้านส่วนใหญ่ยังมีความต้องการที่จะลงประชามติในเรื่องดังกล่าวก็ตามแต่สาระสำคัญก็คือชาวบ้านจำนวนมากยังไม่มีความเข้าใจในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง เอ็ม โอ ยู ทั้ง สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ด้านนายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรืออดีตกกต.โพสต์หัวข้อประชามติในวันเลือกตั้งทำได้แต่ไม่ง่ายนักระบุว่าหากยุบสภา สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ต้องเลือกตั้งภายในไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วันและไม่เกิน หกสิบ วันโดยกกต.มักจะเลือกอาทิตย์สุดท้ายก่อนครบ หกสิบ วันเป็นวันเลือกตั้งจึงน่าจะเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หากอยากจะให้มีประชามติในวันเลือกตั้งกฎหมายประชามติกำหนดว่าการทำประชามติจะต้องดำเนินการภายในเวลาไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันแต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหลังจากวันที่ครม.มีมติให้ทำประชามติกรอบเวลาที่เหลื่อมกันดังกล่าวหมายความถึงครม.ต้องมีมติให้ทำประชามติอย่างน้อยหนึ่งเดือนก่อนยุบสภา คือต้องมีมติก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ่งที่ต้องพร้อมในวันประชุมครม.วันนั้นมีอะไรบ้าง หนึ่ง คำถามประชามติที่ชัดเจนที่พร้อมส่งให้กกต.นำไปใช้ในการทำประชามติ สอง การอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมสำหรับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นซึ่งปรึกษากับกกต.แล้ว สาม หากเป็นการถามเกี่ยวกับวิธีการและสาระสำคัญของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ต้องมีร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด สิบห้า ที่เรียกกันว่าหมวด สิบห้าทับหนึ่ง แทรกเพิ่มให้มีวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยสสรหรือจะชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านสามวาระของรัฐสภาตามเงื่อนไขในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ของรัฐธรรมนูญ สี่ ทั้งหมดนี้มีเวลา สาม เดือนจากปัจจุบันที่จะพิสูจน์ฝีมืออาจารย์บวรศักดิ์ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลด้านกฎหมาย ขณะเดียวกันเรื่องปัญหาชายแดนไทยและกัมพูชายังคงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในความรู้สึกของคนไทยตลอดเวลาเพราะแม้แต่กรณีคำพูดของแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ที่มาแทนพลโทบุญสินพาดกลางที่เพิ่งเกษียณอายุราชการคือพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์กล่าวถึงกรณีปราสาทคณาที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ที่กำลังเป็นข้อพิพาทหลายคนเกิดความเป็นห่วงว่าจะถูกฝั่งกัมพูชายึดครองว่าปราสาทคณาตั้งอยู่บริเวณแนวชายแดนตอนนี้บริเวณปราสาทคณาเป็นพื้นที่สำรวจร่วมเพื่อจัดทำแหล่งเขตแดนโดยตอนนี้ทหารฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชาต่างอยู่กันในพื้นที่ของตัวเองยืนยันว่าตัวปราสาทยังไม่มีใครยึดครองนอกจากนี้บริเวณแนวใกล้กับตัวปราสาทยังเป็นพื้นที่ต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิด จากคำพูดดังกล่าวที่บอกว่าเป็นพื้นที่สำรวจร่วมเท่านั้นแหละเขาก็โดนทัวร์ลงยับเยินเพราะคำพูดดังกล่าวเท่ากับไปยอมรับว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของกัมพูชาเพราะแม้แต่ทางโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีจะแถลงว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของไทยและปัจจุบันยังไม่มีใครครอบครองรวมไปถึงการพูดถึงการสร้างรั้วตามแนวชายแดนว่าต้องหารือกันทุกฝ่ายซึ่งหมายถึงต้องหารือกับกัมพูชาด้วยถือว่าพูดสวนทางกันกลายเป็นว่าแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่ถูกวิจารณ์ว่าไม่เข้มแข็งเหมือนกับแม่ทัพภาคสองคนก่อนแม้ว่าล่าสุดพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์ให้สัมภาษณ์อีกครั้งย้ำว่าไม่เพียงแค่รั้วลวดหนามอย่างเดียวแต่ต้องมีองค์ประกอบอื่นเพื่อเสริมความมั่นคงเช่นการติดกล้อง ซี ซี ที วี เพื่อสอดส่องในเวลากลางคืนส่วนรั้วจะทำตลอดแนวชายแดนหรือไม่นั้นแม่ทัพภาคที่สองระบุว่าจริงๆแล้วรั้วในพื้นที่สำคัญทางยุทธวิธีก็วางก่อนส่วนจะขยายอย่างไรเป็นเรื่องของอนาคตโดยอันดับแรกเราทำในส่วนการป้องกันตัวเองก่อนทำให้กำลังพลเราปลอดภัยก็ต้องวางเพราะเมื่อทหารปลอดภัยคนก็จะปลอดภัย ความเคลื่อนไหวและท่าทีดังกล่าวทั้งหมดสะท้อนให้เห็นว่าเรื่องชายแดนไทยและกัมพูชายังเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและเป็นเรื่องกระทบกับความรู้สึกของคนไทยค่อนข้างเร็วมากดังนั้นจึงต้องระมัดระวังให้ดีไม่เช่นนั้นจะพลาดพลั้งเอาง่ายๆเหมือนกับกรณี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่นายกรัฐมนตรีเตรียมที่จะให้มีการลงประชามติก็กำลังจะย้อนกลับมาในทางลบมากขึ้นเพราะกลายเป็นถูกมองว่ามีเจตนาผลักภาระไม่กล้าตัดสินใจหรือเหมือนกับว่ามีเบื้องหลังอะไรหรือเปล่าเพราะการยกเลิก เอ็ม โอ ยู นอกเหนือจากเรื่องผลประโยชน์ของชาติแล้วที่สำคัญยังต้องมีความกล้าหาญเป็นองค์ประกอบหลักอีกด้วย ดังนั้นหากให้ประเมินเวลานี้สำหรับนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีผู้นำรัฐบาลเฉพาะกิจจะมีความเสี่ยงจากการเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วมีโอกาสคว่ำไปก่อนอายุสี่เดือนจากการถูกซักฟอกของฝ่ายแค้นและฝ่ายค้านแล้วยังมีความเสี่ยงต่อความรู้สึกของคนไทยเพราะหากถูกมองว่าไม่เข้มแข็งเด็ดขาดโลเลในเรื่องสำคัญดังกล่าวเขาที่เหมือนกับไต่อยู่บนเส้นด้ายอยู่แล้วจะยิ่งอายุสั้นลงไปอีกและผ่านมาแค่สัปดาห์เศษก็เริ่มมีคำถามแบบนั้นมากขึ้นแล้วโดยเฉพาะเรื่องปัญหาชายแดนต้องระวังให้จงหนักดังนั้นหากให้ฟันธงอีกแรงก็ต้องพิจารณาความเป็นไปได้สำหรับการยุบสภาก่อนเวลาสี่เดือนนั้นเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากโดยจะเป็นเกมเร่งจากพรรคเพื่อไทยในการยื่นญัตติซักฟอกเข้าสภาก่อนเดือนธันวาคมนี้ซึ่งนาทีนี้สำหรับพรรคเพื่อไทยคงทำใจรับสภาพแล้วว่าจะกลายเป็นพรรคขนาดกลางแต่หากพิจารณาหลังการเลือกตั้งพวกเขาน่าจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญและมีความเป็นไปได้ไม่น้อยที่จะหันกลับมาจับมือกับพรรคประชาชนก็ถือว่าไม่อาจมองข้ามไปได้เลยทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดและการเกาะติดกระแสข่าวดังขอบคุณข้อมูลจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวเด่นประเด็นดังครับ